สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับ วันนี้ทุกท่านก็อยู่กับผมแบงค์กระบะขนส่งนะครับ วันนี้แบงค์จะมาพูดถึงเรื่อง dark ๆอีกเรื่องหนึ่งครับ ก็คือรถแคปทำไมถึงวิ่งงานในคลังสินค้าไม่ได้ครับพี่ อยากรู้ตามมาดูกันเลยครับ ทีนี้เราจะมาแยกเป็นประเด็นประเด็นนะครับ ว่าทำไมรถแคปถึงวิ่งในคลังสินค้าไม่ได้ เอาให้ตรงประเด็นก่อนเลยนะครับ ข้อแรกรถแคป กับรถตอนเดียวเวลาเขาจ้างเนี่ยจ้างในราคาเท่ากัน แต่ระวังสินค้าของรถตอนเดียวจะมากกว่าแคปคิดง่ายๆครับ ตรงช่องแคปนั่นแหละ ตัดออกแล้วก็มาขนของเป็นรถตอนเดียวนั่นเองครับ อันนี้ก็คือง่ายๆเลย ทีนี้ผมจะให้ความรู้ในส่วนของคนที่กำลังจะซื้อรถใหม่นะครับ ใครที่มีรถอยู่แล้วไม่ต้องมาดราม่ากับผมนะครับ เราจะพูดถึงเรื่องตั้งแต่การซื้อรถเลย บางครั้งไปซื้อรถพร้อมงานเนี่ย เซลล์บอกว่ารถแคปก็วิ่งงานได้พี่ก็วิ่งงานได้อะไรเงี้ยซื้อรถแคปกันไปเป็นไงเรียบร้อยครับ วิ่งไม่ได้ หรือวิ่งได้อยู่พักเดียวแล้วก็วิ่งไม่ได้ ปัญหาเนี้มันก็เกิดขึ้นอยู่ตลอดนะครับ คือเราต้องศึกษาให้ดีครับ รถแคปเนี่ยอเนกประสงค์ก็จริงนะครับ สามารถใช้บรรทุกสินค้าได้ทำงานได้ วิ่งในชีวิตประจำวันได้ครับ คุณจะได้สิทธินั้นเดี๋ยวนี้เลยครับ คุณจะได้เอาไปใช้ในชีวิตประจำวันเลยครับ วิ่งงานไม่ได้ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยก็ต้องให้ความเป็นธรรมกับคนที่ซื้อรถแคปหรือว่าให้ความเป็นธรรมของคลังสินค้าหรือว่าเซลล์ในส่วนหนึ่งด้วยนะครับ เพราะว่าไม่ใช่ว่าทุกคลังสินค้าจะใช้รถแคปวิ่งไม่ได้นะครับ จะเป็นบางคลัง เช่นคลังสินค้าใหญ่ๆ เป็น ดี ซี ใหญ่ๆเลย ที่มีผู้บริหารนู่นนี่นั่นนั่งโต๊ะกันคำนวณประสิทธิภาพการบริหารงานการทำงานอะไรอย่างเงี้ยครับ ผมจะบอกว่าคลังสินค้าไม่ได้มีความผิดด้วยนะครับ ไม่ผิดยังไงทั้งๆที่เป็นคนบอกว่าเราวิ่งไม่ได้นะครับ ตามมาดูกันนะครับผม คลังสินค้าเนี่ยเขาจะมีมาตรฐานเบื้องต้นของเขาเลยคือ ยึดประสิทธิภาพการทำงานกับค่าใช้จ่ายเนี่ยให้ balance กัน อย่างเช่นรถแคปขนของยาวได้ไม่เกินกี่เมตร รถตอนเดียวขนของได้ไม่เกินกี่เมตร ในจ้างการจ้างเท่ากันเนี่ย แน่นอนนายจ้างเขาต้องการความคุ้มค่าครับ แต่บางครั้งที่เขาอนุโลมให้รถแคปวิ่งได้อาจจะเป็นเพราะว่ารถเขาไม่พอใช้ เขาก็เลยเอารถแคปมาบริหารจัดการใช้ อันนี้ก็คือส่วนหนึ่งครับผม คนที่อยู่ในจุดสูงๆเนี่ยเขาก็ต้องเอางานเป็นหลักนะครับ ช่วงไหนงานพีคปีใหม่ สงกรานต์ช่วงโควิด คนออกจากบ้านไม่ได้ อีคอมเมิร์ซบูมอะไรเงี้ย เขาก็สามารถเอารถแคปมาวิ่งได้ เขาอนุโลมครับ แต่พอถึงเวลาที่มันเข้าช่วง low แล้วเนี่ยงานน้อยงานอะไรเงี้ยเขาก็ต้องยึดโยงประสิทธิภาพบางครั้งเขาจะต้อง lean ระบบ ต้นทุนที่สูงที่สุดก็คือต้นทุนของทรัพยากรบุคคล ต้นทุนรถต้นทุนอะไรพวกนี้คือเขาลดจำนวนรถออกไป เพื่อให้รถที่เหลือยังอยู่ได้ มีงานหล่อเลี้ยงไปได้ เขาก็ลดเอารถแคปออก เอารถตอนเดียวไว้ อะไรเงี้ยครับ มันเป็นวัฏจักรหมุนวนไปแบบนี้ เพราะฉะนั้นในการที่เราจะซื้อรถเนี่ยเราต้องวิเคราะห์ให้ดีนะครับว่าเราซื้อรถเอามาทำอะไร อย่างสมมุติว่าเราจะซื้อรถที่ใช้ในครอบครัวนู่นเลยครับสี่ประตูไปเลย หรือถ้าเกิดบอกเฮ้ยพี่เงินผมไม่ถึงแคปก็โอเคผมก็ไม่ได้เถียงอะไรนะครับ แต่ถ้าเกิดคุณคิดจะทำมาหากินแล้วอ่ะคุณยังไปซื้อรถแคปอยู่คุณจะได้ใช้สิทธินั้นเดี๋ยวนี้ครับ ฝากไว้คิดนะครับผม ถ้าเกิดชอบคลิปแนวๆนี้นะครับ กดไลค์กดแชร์กดติดตามไว้นะครับผม เดี๋ยวผมทำคลิปดีๆแบบนี้ออกมาเรื่อยๆ แล้วเจอกันคลิปต่อไปครับ สวัสดีครับ